หอการค้าโคราชครับยินดีที่ได้เจอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยหอการค้านะครับเราเองมีโปรแกรมนะครับหลากหลายเรื่องของโปรแกรมการท่องเที่ยวทั่วสำหรับเมืองโคราชเรานะครับซึ่งโคราชเราเนี่ยมีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวอยู่หลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงวัฒนธรรมนะครับหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆในหลายๆที่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางดร.ตู่เนี่ยก็คงจะพาทุกๆท่านนะครับได้ไปชมแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับอีกแหล่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพนะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับก็อยากจะให้ผู้ชมทุกท่านนะครับลองติดตามนะครับแล้วก็ ดูช anel ของเรานะครับต่อเราจะพาทุกท่านนะครับไปหลากหลายที่เลยแล้ววันนี้เรามาดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของโคราชกันก่อนครับ
สวัสดีครับวันนี้หอการค้าโคราชเราจะมาดูพื้นที่ปรับแต่งของปราสาทบ้านบุใหญ่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมากันครับความมุ่งหวังของทางหอการค้าโคราชเราอยากจะให้มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมแล้วก็เพิ่มขึ้นในแอเรียของเราแล้วก็สามารถปรับแต่งปราสาทเหล่านี้ให้สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เราก็เลยมาชมตัวปราสาทบ้านบุใหญ่อำเภอสูงเนินกันครับว่าปัจจุบันเนี่ยได้ทำการปรับแต่งตัวหินรอบปราสาทอย่างไรเมื่อก่อนเราเคยเข้ามาและอาจจะเห็นกองหินอยู่เล็กๆน้อยๆแต่พอทีมงานจากกรมศิลป์เข้ามาทำกระบวนการปรับรูปแบบเนี่ยเราจะเห็นสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เห็นลวดลายต่างๆหรือของต่างๆเพิ่มมากขึ้นจากเดิมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับสิ่งที่เราพบในรอบนี้เราคือประตูหล่อครับซึ่งประตูหล่อจะมีลักษณะเป็นรูปบัวแปดกลีบอยู่3ชิ้นแต่ตัวบัวแปดกลีบเนี่ยตรงอกเราเนี่ยหายไปซึ่งอาจจะกระทบแตกในเมื่อก่อนนะครับตัวนี้เราก็พบว่า เป็นสิ่งที่เราพบในตัวปราสาทจากการขุดค้นนะครับสำหรับบริเวณนี้จะเป็นทางขึ้นปราสาทในด้านหนึ่งครับของ4ด้านแต่เรายังไม่รู้ว่าเข้าหลักที่แท้จริงของปราสาทบ้านบุใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณไหนตรงนี้ทางผู้บูรณะก็ได้ทำการขุดร่องบริเวณนี้เพื่อปรับแต่งปราสาทให้เห็น รูปมุมของปราสาททั้ง4ด้านก่อนเราทำเฉพาะด้านทางเข้าด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับอันนี้คือทางขึ้น ด้านนี้นะครับ ซึ่งอันนี้คือทางขึ้นในตัวปราสาทประธานหลัก แล้วก็ทางเราได้ทำการปรับแต่งตัวรอบขอบปราสาทให้เห็นที่ชัดเจนขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าทำเสร็จแล้วก็น่าจะเห็นทั้ง4ด้านทางเข้าของทั้ง4ด้านของตัวปราสาทนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นเสาประดับกรอบประตูที่เราพบในตัวปราสาทซึ่งวางอยู่รอบๆตัวปราสาทนะครับซึ่งก็จะสามารถระบุหรือว่าเป็นข้อบ่งชี้ว่าปราสาทบ้านบุใหญ่เนี่ยสร้างในสมัยใดกันแน่ครับวัตถุชิ้นนี้จะเป็นบัวยอดปราสาทที่เราพบที่ปราสาทบ้านบุใหญ่สูงเนินนะครับตัวนี้เรายังไม่เห็นตัวหม้อน้ำด้านบนว่าเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร ซึ่งเราก็รอดูในการขุดค้นต่อไปว่าเราจะสามารถพบชิ้นส่วนของหม้อน้ำด้านบนของปราสาทบ้านบุใหญ่นี้ว่าจะเป็นรูปลักษณะแบบไหนกันแน่ติดตามชมครับสำหรับวัตถุชิ้นนี้หรือหินชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนของหน้าบันปราสาทซึ่งพังทลายลงมาเดี๋ยวทางผู้รับเหมาก็จะพยายามรวบรวมตัวหน้าบันปราสาทหรือว่าตัวลักษณะศิลปะหน้าบันปราสาทเนี่ยเข้ามารวมตัวด้วยกันว่าตกลงน่ะจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรหรือ มีรูปเคารพอย่างไรหรือว่ามีภาพสลักอย่างไรในตัวปราสาทหินนะครับหินชิ้นนี้เป็นประตูหลอกที่พบที่ปราสาทบ้านบุใหญ่เมื่อนานมาแล้วทางวัดเนี่ยได้นำเข้ามาประดิษฐานอยู่ในซุ้มประตูวัดหรือว่าศาลาหน้าทางเข้าของวัดก็จะเป็นรูปร่างที่บัวแปดกลีบเหมือนเดิมแต่เรายังไม่รู้ว่ามันออกมาจากประตูด้านไหนซึ่งหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยทางผู้บูรณะก็อาจจะนำตัวนี้เข้าไปประกอบดูว่าทางขึ้นของปราสาทเป็นยังไงรูปแบบผังปราสาทเป็นยังไงแล้วก็สำหรับทางด้านโน้นมีการขุดแต่งเพื่อดูว่าสระน้ำรอบปราสาทเนี่ยจะเป็นอยู่บริเวณไหนเมื่อก่อนชาวบ้านเคยบอกว่ามีร่องรอยของสระน้ำโบราณอยู่บริเวณรอบแต่ปัจจุบันถูกถมเป็นพื้นดินทั้งหมดแล้วตอนนี้ทางทีมงานกำลังขุดดูว่ามีร่องรอยการถมหรือว่าร่องรอยของสระรอบปราสาทอย่างไร